สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูเตยทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาภูมิศาสตร์เป็นเรื่องสุดท้ายกันแล้วค่ะสำหรับเรื่องวันนี้ที่ครูเตยจะมาสอนนะคะ ก็คือสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ และการจัดการกับสิ่งแวดล้อมค่ะสำหรับสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินะคะ หมายถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อยู่รอบตัวเรา และส่งผลต่อการดำเนินชีวิตค่ะ พื้นที่ในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทย มีลักษณะสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่แตกต่างกัน ตามลักษณะทางกายภาพของแต่ละภูมิภาค ซึ่งครูเตยได้สอนไปแล้วในหน่วยที่หนึ่งนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยพื้นฐานที่มีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของผู้คนในแต่ละพื้นที่ เช่น ที่อยู่อาศัย การประกอบอาชีพ วัฒนธรรม ประเพณี หรืออาหารพื้นบ้านเป็นต้นค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูเตยจะพาไปดูลักษณะการดำเนินชีวิตที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติของแต่ละภาคกันนะคะ เรามาเริ่มต้นที่ภาคเหนือค่ะ สำหรับภาคเหนือนะคะ ลักษณะที่อยู่อาศัยของทางภาคเหนือ เนื่องจากว่าภาคเหนือจะมีอากาศค่อนข้างหนาวเย็น ฉะนั้นผู้คนจึงสร้างบ้านเรือนแบบลักษณะปิดทึบ มีหน้าต่างน้อย มีหลังคาเตี้ย เพื่อให้ภายในบ้านอบอุ่น และป้องกันอากาศหนาวนั่นเองค่ะสำหรับอาหารพื้นบ้านของทางภาคเหนือนะคะ ประชากรส่วนใหญ่จะนิยมบริโภคข้าวเหนียว ซึ่งเพาะปลูกได้ในพื้นที่ และประกอบอาหารโดยใช้ผักชนิดต่างๆที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น อาหารของภาคเหนือหลายชนิดจะมีไขมันสูง เพื่อสร้างความอบอุ่นให้แก่ร่างกายค่ะ การประกอบอาชีพ จากลักษณะทางกายภาพที่เป็นภูเขาที่ทอดตัวต่อเนื่องกันเป็นทิวเขา จึงมีการดัดแปลงพื้นที่สูงให้เป็นแหล่งเพาะปลูก เช่น การทำนาแบบขั้นบันได มีการปลูกพืชที่เจริญเติบโตได้ดีในบริเวณที่มีสภาพอากาศหนาวเย็น และมีการประกอบอาชีพด้านการท่องเที่ยว เพราะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลายแห่งนั่นเองค่ะ วัฒนธรรมประเพณี ภาคเหนือมีทรัพยากรป่าไม้จำนวนมาก ฉะนั้นวิถีชีวิตของผู้คนจึงผูกพันกับป่าไม้ จึงมีพิธีบวชต้นไม้เพื่อช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและรักษาพื้นที่ป่าให้อุดมสมบูรณ์ค่ะ ภาคกลาง สำหรับภาคกลางนะคะ ลักษณะที่อยู่อาศัย เนื่องจากว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำ แน่นอนว่ามักจะประสบปัญหาน้ำท่วม จึงมีการสร้างบ้านเรือนแบบยกพื้นสูงเพื่อป้องกันน้ำท่วม และสร้างบ้านเรือนที่มีหลังคาลาดชัน เพื่อช่วยในการระบายน้ำฝน ตัวบ้านจะโปร่งและมีหน้าต่างมาก เพื่อระบายความร้อนนั่นเองค่ะ อาหารพื้นบ้าน สภาพพื้นที่ของทางภาคกลางเป็นที่ราบลุ่มเหมาะแก่การทำนา ผู้คนจึงนิยมบริโภคข้าวเจ้า และประกอบอาหารที่ทำจากปลาหรือสัตว์น้ำจืดชนิดต่างๆ รวมถึงพืชผักที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นค่ะ การประกอบอาชีพ เนื่องจากมีพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำกว้างใหญ่ และมีความอุดมสมบูรณ์ จึงมีการประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักค่ะ โดยเฉพาะการทำนา วัฒนธรรมประเพณี วิถีชีวิตของคนในภาคกลางผูกพันกับธรรมชาติและการเกษตร จึงเกิดเป็นประเพณีเช่น พิธีทำขวัญข้าว การลงแขกดำนา ลงแขกเกี่ยวข้าว และในช่วงวันเพ็ญเดือนสิบสอง จะมีประเพณีลอยกระทง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันของผู้คนกับสายน้ำค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลักษณะที่อยู่อาศัย ผู้คนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีการสร้างบ้านเรือนที่มีหลังคาไม่สูงนัก และลาดเอียงเพื่อระบายน้ำฝน จึงทำให้มีหน้าต่างน้อย ยกใต้ถุนสูงเพื่อป้องกันน้ำท่วม และใช้เป็นพื้นที่ในการทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันค่ะ อาหารพื้นบ้าน ประชากรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนิยมรับประทานข้าวเหนียว และประกอบอาหารด้วยวัตถุดิบที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น มีการถนอมอาหารด้วยเกลือเพื่อเก็บอาหารไว้ได้นาน เช่น การทำปลาร้า การประกอบอาชีพ มีการทำนาปลูกข้าวเหนียว สภาพพื้นที่ทั่วไปมีต้นไผ่ขึ้นสูงอยู่ทั่วไป จึงมีการนำไม้ไผ่มาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ เช่น กระบุง กระติบข้าว สุ่ม ลอบ เพื่อใช้ในการประกอบอาชีพและเพื่อใช้ในการขายค่ะ วัฒนธรรมประเพณี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีสภาพอากาศแห้งแล้ง จึงมีประเพณีบุญบั้งไฟ เป็นการยิงบั้งไฟไปบนท้องฟ้า เพื่อบูชาพญาแถนเพื่อขอฝน รวมถึงมีประเพณีแห่นางแมว ซึ่งเชื่อว่าจะทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลนั่นเองค่ะ ภาคตะวันออก ลักษณะที่อยู่อาศัย ประชากรที่อาศัยอยู่ริมทะเลนิยมสร้างบ้านเรือนเป็นบ้านยกใต้ถุนสูงและมีหลังคาทรงสูง เพื่อป้องกันน้ำท่วมและช่วยระบายความร้อนได้ดี อาหารพื้นบ้าน จากสถานที่ตั้งของภูมิภาคมีอาณาเขตติดต่อกับทะเล ประชากรจึงนิยมประกอบอาหารที่ใช้วัตถุดิบที่หาง่ายในท้องถิ่น เช่น อาหารทะเล และมีการนำผลไม้ที่นิยมปลูกในท้องถิ่นมาเป็นส่วนประกอบของอาหารด้วยนั่นเองค่ะ การประกอบอาชีพ ประชากรที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ราบและเนินสูง จะมีการปลูกผลไม้เช่น เงาะ ทุเรียน มังคุด ส่วนประชากรที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ที่ติดกับทะเล จะมีการทำประมง เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ และให้บริการด้านการท่องเที่ยวค่ะ วัฒนธรรมประเพณี ในช่วงเดือนเมษาที่มีอากาศร้อนจัด จะมีประเพณีวันไหล ซึ่งต่อเนื่องจากประเพณีสงกรานต์ มีการเล่นสาดน้ำ รดน้ำขอพรผู้สูงอายุ ภาคตะวันตก ลักษณะที่อยู่อาศัย ประชากรสร้างบ้านเรือนโดยใช้วัสดุประเภทไม้ที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น มาก่อสร้างให้มีความกลมกลืนกับสภาพแวดล้อม อาหารพื้นบ้าน มีการประกอบอาหารโดยใช้วัตถุดิบที่หาได้ง่ายจากป่า เช่น ผักชนิดต่างๆ และสัตว์น้ำ โดยเฉพาะปลาตามแหล่งน้ำธรรมชาติ ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม การประกอบอาชีพ ประชากรที่อาศัยอยู่บริเวณด้านตะวันตกของภูมิภาค ซึ่งเป็นเขตเงาฝน จะมีการปลูกพืชทนแล้ง ประเภท อ้อย มันสำปะหลัง ข้าวโพด และถั่วต่างๆ บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำจะปลูกพืชผักผลไม้ ส่วนบริเวณชายฝั่งจะมีการทำการประมง เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ และให้บริการด้านการท่องเที่ยวค่ะ วัฒนธรรมประเพณี ประชากรในภาคตะวันตก มีประเพณีแข่งเรือยาวในแม่น้ำเพชรบุรี ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของผู้คนที่อาศัยอยู่ริมน้ำ และมีความผูกพันกับสายน้ำนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูภาคใต้ค่ะ ลักษณะที่อยู่อาศัยของภาคใต้ ภาคใต้มีฝนตกชุกตลอดทั้งปี ฉะนั้นประชากรจึงนิยมสร้างบ้านเรือนยกพื้นสูง หลังคาลาดชันเพื่อระบายน้ำฝน โครงสร้างบ้านจะต้องแข็งแรง เพราะต้องเผชิญกับลมและฝนบ่อยครั้ง มีการวางเสาบ้านไว้บนตอม่อ เพื่อให้สามารถเคลื่อนย้ายบ้านได้เมื่อเกิดอุทกภัยค่ะ อาหารพื้นบ้าน นิยมรับประทานอาหารที่มีรสจัด ใช้เครื่องเทศและวัตถุดิบเป็นสัตว์น้ำ มีการใช้สัตว์น้ำจืดและสัตว์น้ำเค็มเป็นส่วนประกอบในการทำอาหาร รวมถึงผักชนิดต่างๆ ที่หาได้ง่ายในบริเวณพื้นที่มาปรุงอาหาร การประกอบอาชีพ บริเวณพื้นที่ราบประชากรมีการทำเกษตรกรรม ส่วนบริเวณชายฝั่งทะเลประชากรจะประกอบอาชีพประมง เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ และให้บริการด้านการท่องเที่ยวค่ะ ประเพณีและวัฒนธรรม การที่ภาคใต้มีพื้นที่ติดกับทะเล ผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นจะมีประเพณีลอยเรือ เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และก็เซ่นไหว้บรรพบุรุษค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวครูเตยนะคะ จะพานักเรียนไปชมคลิปวิดีโอเกี่ยวข้องกับปัจจัยสำคัญนะคะ ที่ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเกิดความเสื่อมโทรมค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอที่จบไปนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าปัจจัยต่างๆนะคะ ล้วนแล้วมีผลแต่ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติของโลกเรานะคะ เสื่อมโทรมนะคะ ฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ เช่นการประกอบอาชีพ การเดินทาง ล้วนแล้วแต่ส่งผลให้สิ่งแวดล้อมเกิดความเสื่อมโทรม เช่น ดินเสื่อมโทรม น้ำเน่าเสีย มลพิษทางอากาศ และอาจจะทำให้พืชและสัตว์บางชนิดสูญพันธุ์ก็ได้ค่ะ รวมไปถึงสูญเสียความงดงามของทิวทัศน์ต่างๆด้วยค่ะ ฉะนั้นนะคะ เราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับผลของการรักษาและการทำลายสิ่งแวดล้อมว่าเป็นอย่างไร การจัดการสิ่งแวดล้อมในภูมิภาคควรทำอย่างไร เพื่อที่เรานะคะจะได้ปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องและถูกวิธีนั่นเองค่ะ เรามาดูการทำลายสิ่งแวดล้อมก่อนเลยนะคะ การทำลายสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุด้วยกัน เช่น การใช้ทรัพยากรอย่างไม่รู้คุณค่า การใช้เทคโนโลยีต่างๆ การขยายตัวของพื้นที่ชุมชน การเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากร ทำให้สิ่งแวดล้อมถูกทำลายและเสื่อมโทรมลง ซึ่งส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ดังนี้ค่ะ ปัญหามลพิษทางน้ำนะคะ ส่วนใหญ่จะเกิดมาจากชุมชนโรงงานอุตสาหกรรม และแหล่งอื่นๆที่ปล่อยน้ำเสีย ทิ้งขยะหรือทิ้งสารเคมีลงในน้ำ ทำให้น้ำเน่าเสีย ไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ สัตว์น้ำไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ ย้ายถิ่น ตาย หรือไม่ก็สูญพันธุ์ นอกจากนี้นะคะ แหล่งน้ำเน่าเสียยังส่งกลิ่นเหม็น และเป็นแหล่งแพร่ระบาดของเชื้อโรคอีกด้วยค่ะ มลพิษทางอากาศ เกิดมาจากหลายสาเหตุนะคะ เช่น ควันเสียจากยานพาหนะ ควันจากการเผาขยะ ควันจากโรงงานอุตสาหกรรม สารเคมีต่างๆ ควันจากไฟป่า ทำให้อากาศมีการเจือปนของสิ่งปนเปื้อนต่างๆ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคนและสัตว์ต่างๆ ทำให้เจ็บป่วย โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจค่ะ ป่าไม้ถูกทำลาย เกิดจากการลักลอบตัดต้นไม้ การทำไร่เลื่อนลอย การขยายตัวของชุมชนเมือง เมื่อต้นไม้ถูกตัดไปเป็นจำนวนมาก ย่อมส่งผลให้ขาดความชุ่มชื้น เมื่อเกิดฝนตกหนัก อาจทำให้เกิดน้ำป่าไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือนได้ และทำให้เกิดปัญหาภัยแล้ง เนื่องจากป่าไม้เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่ถูกทำลายนั่นเองค่ะ ปัญหาดินเสื่อมคุณภาพ เกิดจากการปลูกพืชที่ไม่เหมาะสมกับคุณภาพของดิน การปลูกพืชชนิดเดียวกันซ้ำเป็นระยะเวลานานมาก จะย่อมทำให้หน้าดินเกิดการถูกทำลายได้ การใช้สารเคมีในการเพาะปลูก โดยที่ไม่ได้มีการฟื้นฟูสภาพดินหลังการใช้งาน ย่อมทำให้ดินเสื่อมคุณภาพจนไม่สามารถเพาะปลูกพืชได้อีกต่อไปค่ะ ปัญหาทรัพยากรชายฝั่งทะเลลดลง เกิดจากการบุกรุกพื้นที่ป่าชายเลนเพื่อใช้เป็นพื้นที่เลี้ยงสัตว์น้ำ ทำให้สูญเสียแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำตามธรรมชาติ และเกิดปัญหาน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่ง เพราะไม่มีป่าชายเลนเป็นแนวรั้วกั้นเพื่อลดความรุนแรงของคลื่นลมตามธรรมชาติค่ะ ผลจากการทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ จะทำให้ในบางพื้นที่ที่มีการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า การถางป่าเพื่อทำไร่เลื่อนลอย จะส่งผลให้พื้นที่เหล่านั้นนะคะ มีป่าไม้ลดลง และทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก รวมไปถึงดินโคลนถล่มได้ค่ะ บางพื้นที่ที่มีการปลูกสร้างอาคารบ้านเรือน โรงงานอยู่ริมน้ำ มีการทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำ จะทำให้แหล่งน้ำเน่าเสีย ไม่สามารถนำมาใช้อุปโภคและบริโภคได้ค่ะ และในบางพื้นที่ที่ไม่มีการดูแลรักษาความสะอาด ทิ้งขยะลงบนชายหาด ทิ้งน้ำเสียลงในน้ำทะเล ทำให้เกิดเป็นมลพิษทางน้ำ ย่อมส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ และการท่องเที่ยวในภูมิภาคได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับการจัดการสิ่งแวดล้อมในภูมิภาคนะคะ การดูแลสิ่งรักษาสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นดินน้ำอากาศสัตว์หรือว่าพืชนะคะ ล้วนแล้วแต่มีความสำคัญและมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ทั้งสิ้นค่ะ เราจึงจำเป็นที่ต้องช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ เพื่อให้มีสภาพดีและคงอยู่สืบไป เพื่อให้เราได้ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข ไม่เจ็บป่วย มีทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมได้ใช้อย่างยั่งยืนค่ะ ซึ่งเราสามารถทำได้ดังนี้นะคะ หนึ่งก็คือลดปริมาณขยะค่ะ ลดปริมาณการใช้ถุงพลาสติกและก็โฟมนะคะ ที่สิ้นเปลืองนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันกำจัดได้ยากนะคะ แล้วก็ไม่เด็ดดอกไม้หรือหักกิ่งไม้หรือตัดต้นไม้โดยไม่จำเป็นค่ะ ควรที่จะดูแลรักษาความสะอาดในบริเวณที่ต่างๆนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำหรือทิ้งขยะลงบนพื้น สิ่งสำคัญที่สุดเลยค่ะ ก่อนที่เราจะทิ้งขยะนะคะ ควรแยกขยะก่อนนำไปทิ้งค่ะ สำหรับการประหยัดพลังงานนะคะ เวลาเราจะไปไหนนะคะ ก็ควรที่จะปิดไฟถอดปลั๊กไฟเมื่อไม่ได้ใช้งานนะคะ แล้วก็เมื่อเข้าห้องน้ำก็สำรวจก๊อกน้ำนะคะ ให้ปิดให้สนิทนะคะ เมื่อไม่ได้ใช้งาน เมื่อต้องเดินทางไปที่ใกล้ๆนะคะ ก็ควรที่จะเดินหรือว่าใช้บริการรถสาธารณะ หรือว่าจะปั่นจักรยานไปนะคะ เพื่อเป็นการช่วยลดพลังงานได้อีกแรงหนึ่งด้วยค่ะสำหรับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ พกขวดน้ำส่วนตัวเพื่อลดปริมาณการใช้พลาสติกค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้นะคะ ซึ่งมีโรคระบาดก็คือโควิดเนาะเกิดขึ้นนะคะ การพกขวดน้ำส่วนตัวก็จะช่วยในเรื่องของการเสี่ยงที่จะแพร่กระจายเชื้อโรคไปได้อีกทางนึงด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกนะคะ เพื่อลดปริมาณขยะที่ย่อยสลายได้ยากนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่นักเรียนสามารถทำได้นะคะ เวลาไปร้านสะดวกซื้อหรือเซเว่นนะคะ ถ้าเราซื้อของน้อยๆก็เราก็งดรับถุงพลาสติกได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ต่อมาก็คือร่วมกันรณรงค์ค่ะ เช่นการไม่ให้เกษตรกรนะคะ ใช้สารเคมีในการเพาะปลูกนะคะ ไม่เด็ดหรือว่าหักกิ่งไม้เล่นนะคะ แล้วก็ปลูกปลูกต้นไม้ในบริเวณต่างๆ เช่น บริเวณบ้าน โรงเรียนหรือชุมชนนะคะ รวมไปถึงการรักษาแหล่งน้ำ แล้วก็ต้นไม้ในชุมชนของตนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลจากการรักษาสิ่งแวดล้อมกันนะคะ ในบางพื้นที่จะมีการดูแลรักษาป่าไม้เป็นอย่างดี เช่น มีการบวชป่า มีการปลูกป่าทดแทน ส่งผลให้มีพื้นที่ป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ ในบางพื้นที่มีการทำการเกษตรกรรม มีการดูแลรักษาแหล่งน้ำ ทำให้มีแหล่งน้ำที่สะอาด สามารถนำมาใช้อุปโภคและบริโภคได้ และในบางพื้นที่มีการดูแลรักษาทะเลและชายหาด ไม่ให้เกิดความสกปรก ช่วยดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยว ทำให้เศรษฐกิจในภูมิภาคเจริญเติบโตได้นั่นเองค่ะ แนวทางในการจัดการสิ่งแวดล้อมในภูมิภาคนะคะ สำหรับในด้านหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆ หนึ่ง คือการป้องกัน การป้องกันคือสามารถใช้กฎหมายและให้ความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนได้ค่ะ สอง กักเก็บ รวบรวมทรัพยากรเอาไว้ เช่น เก็บกักน้ำในฤดูฝนนำมาใช้ในฤดูแล้งค่ะ สาม แก้ไขและฟื้นฟู ช่วยให้ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมมาอยู่ในสภาพดีและใช้ประโยชน์ได้ค่ะ สี่ รักษา ทำให้ทรัพยากรที่เสื่อมโทรมกลับสู่สภาพเดิม ห้า แบ่งเขต แบ่งประเภทของทรัพยากรในการอนุรักษ์ เช่น อุทยานแห่งชาติ หก สงวน เก็บรักษาทรัพยากรไว้ไม่ให้สูญสิ้นไปค่ะ สำหรับบุคคลทั่วไปนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คืออนุรักษ์ การใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด และเกิดผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดค่ะ สอง ใช้อย่างยั่งยืน ใช้ทรัพยากรในปริมาณที่เหมาะสม ทำให้ทรัพยากรฟื้นตัวใหม่ได้ทัน สาม นำกลับมาใช้ใหม่ ของที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ได้อีกเช่น ขวดน้ำหรือถุงพลาสติกค่ะ สี่ ใช้อย่างประหยัด ทรัพยากรธรรมชาติมีอยู่อย่างจำกัด จึงควรใช้อย่างประหยัด ใช้เท่าที่จำเป็นและคุ้มค่ามากที่สุด เช่น ไม่เปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้ขณะแปรงฟันหรือล้างมือ ถอดปลั๊กไฟเมื่อเวลาไม่ใช้งาน ห้า ใช้สิ่งอื่นทดแทน การใช้สิ่งอื่นทดแทนจะช่วยให้ใช้ทรัพยากรธรรมชาติลดลง เช่น ใช้ถุงผ้าหรือตะกร้าแทนการใช้ถุงพลาสติก หรือใช้ปิ่นโตใส่อาหารแทนการใช้กล่องโฟม หก ซ่อมแซม สิ่งของต่างๆ เมื่อใช้เป็นระยะเวลานานอาจจะมีชำรุดเสียหาย จึงต้องนำมาซ่อมแซม เช่น ซ่อมแซมเสื้อผ้าที่ขาดแล้วนำมาใช้ใหม่ ค่ะ สำหรับความรู้ที่นักเรียนได้รับไปในวันนี้นะคะ ทำให้นักเรียนนะคะสามารถศึกษาลักษณะทางกายภาพของภูมิภาค ซึ่งได้แก่ลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะภูมิอากาศ และทรัพยากรธรรมชาติ โดยใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่เป็นแผนที่และรูปถ่าย ว่าลักษณะทางกายภาพภายในภูมิภาคของเราเป็นเช่นใด มีผลทำให้เกิดแหล่งทรัพยากร และสถานที่สำคัญในภูมิภาคอย่างไรบ้าง สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติล้วนแล้วแต่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เป็นอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ ซึ่งเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อการตั้งถิ่นฐานและการย้ายถิ่นฐานของประชากร อีกทั้งยังเป็นสิ่งที่กำหนดรูปแบบ วิถีการดำรงชีวิตของประชากรในแต่ละภูมิภาค ซึ่งหากมีการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ ย่อมจะส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตเป็นอย่างมาก และรวมไปถึงคุณภาพชีวิตของมนุษย์ ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของเรานะคะ ที่จะช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่ และมีสภาพดีตลอดไปค่ะ สำหรับเรื่องสุดท้ายนะคะ ในรายวิชาภูมิศาสตร์ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ครูเตยนะคะ หวังว่านักเรียนนะคะ ที่ยังค้างงานอยู่นะคะ จะเคลียร์งานส่งงานให้ครบนะคะ ก่อนที่จะปิดคอร์สนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ